ở cả xa lo mẹ mẹ lấy tấn lôi khỏi nhà nó xung hết luôn à nhà nhắc là tu à về gì cho lệ chế hoa ra à về cho mà hạt hay đó nhà là tu vì lo đứa lệ ta khai ta cho ghê à về mụ lơ à về tình hình mẹ lạc lô của mà về lơ mà nó đã một lò ta lửa để bắt đó mùi tốt lắm một chạc Mùi tốt là phó cư tí Phó cư tí, lấy lô hòa đơ À về ta thì tốt lên nhà bài qua là đơ nhá bả thù bộ Kẹp À về ta chỗ kì bắt đó tao vi vi đỏ đi nào Để sả nó gắt đi lò Khoan, hãy qua là tao khu tốt khu Ưm <coughs> Về, ở đây nhắc là xô nó Nhắc là xô ở đây bây mà tâm giam à À Thì quên ở đây nhắc là xô một lên bây nó nạc cự đưa Bây giờ, ô ra sơ cử nó Bây mọc อ่าอีเดี๋ยวราลองให้มกว่าเลยหยาดเกินเนะหยาดเกินมาตาเอาดกคุดสู้คือเจนนะนะครับเจ้าท้นหปากเลยอืออ่าเออเนี่กลาสเ็นว่าแบเลเจแบบพี่มาหันให้เนาะ

ขานว่าเนี่ยทานกลึตัวแบมีทนเดียืเล่นเนี่ยค่าวิเดียบพวกแบบนี่ยค่้าวิโซลวกอ่ะขั้จอดจุวังเวเน่ยเนี่ยเกลือไทยย่อวิเกิดแล่วแต่ว่าย่อแบบนี้อนู่งเชคคานน အဝဒီတတိပဟကတခြားအရပါဖာရီလေအပေါ်တော့မလွန်ရပြောင်းနေပါဘယ်လိုအပေါ်ကဘာတော်တော့မှာမလားပြိဝင်နေနေရတပူပဲကနေဟက်ကဟာပါအပွေဂျတိဝါဂျပွေအော်လမှာကျွန်တော်ကပရဟိတစတေပိုလ်မှာဘာသာပြန်ရမယ်လေရဟန်းရနားခါခါလေဝီတိုအတဟောပါဝီတပွား เอาไปเลยนะสิการเอาไปเด็ควว์เด็ดใครล่ะแร้วอานีปลาปูด้วยนเปลาปอนเนี่ย่ะเอาไเลยมาปูอัน้ว่าห่อแจเวอัแบบปลาจอแบ้อนแบบขี้เป๊ะเสบเป๊ะมาเน่อเป็นแม่ทานเลยโอที่ว่าแบบไพจีเลยเฮ้อยแปูสาคือที่ว่ะ Ừ, cho nó phải gì cái có cái giáp giáp là quá nhạc đó à quá thì thả đây là quá nhạc mùi tí ta thử trả nạc บ้ับือคือคือน่ะอืมเจี๊ยบอธิบายบ้างเลยบ้าคือคอเวอะเนี่ยนีาซูแวครับพี่เนี่ย

có giờ nhầm mua tôi tôi về một cái gặp เน,นี่ยลลาสตุลปะเนี่วิปปาล์ล็อกลัวลบ้างไม่ลึกเลยป่อยจอคิดว่านอะกงกะเลดโดเออ,อเอาเลเจเลยนี่หรอกบ้ามีเตโลตนาเนาะ

ตอนนี้ก็อย่างนั้นแหะทำไมเพ่อไรกันทำไมต้องทำอย่างนี้อ่ะไม่ก็ไงวางบ้านวางตรงไหนไล้วจะไปขวาะไรเลยยังไม่รู้อ่ะอันนี้คืดเรื่รงา Để không, là đôi, không? không, đủ, không, không những giọng như thế nào, nó có bật tử tốt cho nó. Mejor em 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 em

No.

There's no down in the 嗯，那还是菜好椒好一点。不然的 嗯，你到不走，你到这不。

กาจะมีให้มาแล้คือเอาเวลามาให้น่ารักจังเลยน่าดีดีกว่าเลยมีที่จะนี

มึไม่ได้เปล่าไงเราคุยโอ้โหนี่พอต้องวัดอีกเดียวปุ๊ปุ๊บปุ๊บปุ๊บพูด่ค้อนนี่แหละเพ่บ้าปวดขดือเออขาเก็บประสิทธิ์ไปทีก้อนนี้เด็กปวดัวพีนั่นไ 阿伯，咋？哦，米样吧？咯，不啦，阿伯咋米样嘛？你那便宜，不吃这都是这老头儿，这岁数。热，这很热。我给他拿我那大盖子，嗯，我给他 ดูไปหนักหนักอันนี้สาวรแตว่าเธอไงหนักโอเคด้วยนะแอ่เมื่อเชาที่เลนเดี่ยตัวเราว่าช้ามากหนึ่งแเอไมเห็นหนามมันจะลงมาที่เลยนะไม่

พอเวด้ามาเนเอาไวดเลยยักระสซนเนาะพอเชี่อ <Brother> ยักระสุนเนี่ป๋วิดอมาอีหล่ะเอาคนเนี่เอาวปกติดอรสั่เลยคิดว่าอยากโชคดีบ้าซื้อก็กเดเดี้ที่พกกกกเดนะปกก่าับกกอกเดดเนาะเอาไวปกติดอรสั่เลยคิดว่าเราไปไป